ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี ท่านวีรพันธ์ดีอ่อนกับผมนายสิทธิพงศ์โตพัฒนกิจผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำที่ 6 ในนามของคณะผู้จัดโครงการ ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดโครงการวันอนุรักษ์คูคลองแห่งชาติประจำปี 2568 ในวันนี้ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2537 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามพระบรมราชกุมารีได้ทรงเสด็จประพาสทางชลมารคเพื่อตรวจสภาพคลองแสนแสบและเยี่ยมชมประชาชนสองฝั่งจากกรุงเทพมหานครถึงจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นระยะทางกว่า 72 กิโลเมตร ซึ่งยังความปลาบปลื้มปิติแก่พสกนิกรตลอดเส้นทางอย่างถ้วนหน้า คณะรัฐมนตรีจึงได้มีมติเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2544 กำหนดให้วันที่ 20 กันยายนของทุกปี เป็นวันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติ กรมทรัพยากรน้ำเป็นหน่วยงานหลักในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ได้ดำเนินการจัดงานวันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติเป็นประจำ
ท่านรองผู้อำนวยการ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดปราจีนบุรี ท่านผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากร ป่าไม้ที่ 9 ปราจีนบุรี ท่าน ผู้บริหารหน่วยงานในสังกัด จังหวัดปราจีนบุรี ท่านผู้บริหารผู้แทนผู้บริหารหน่วยงานสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เครือข่ายทสม เครือข่ายกลุ่มผู้ใช้น้ำ คณะครู และนักเรียนโรงเรียนอนุบาลเมืองปราจีนบุรีโรงเรียนไทยรัฐวิทยา7และผู้เข้าร่วมโครงการที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ผมมีความยินดี เป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติจาก สำนักงานทรัพยากรน้ำที่ 6 ให้มาเป็นประธานเปิด กิจกรรมโครงการอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลอง โดยการมีส่วนร่วมของประชาชน ก็ อยากจะเรียนกับทุกท่านว่า น้ำ
โอ้ย เอาไปแต่งตรงนู้นนี่แต่งตรงนี้นะ
ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ มาจากโรงเรียนอนุบาลเมืองปราจีนบุรีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาบรรยายรูปภาพของหนูค่ะ ในหัวข้อการอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลอง ความเป็นมา วันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลอง เกิดจากที่สมเด็จพระเทพได้ทรงประพาสทางเรือเพื่อตรวจสอบ คลองแสนแสบและเยี่ยมประชาชนสองฝั่งจากคลองน้ำเน่าให้มีสภาพดีขึ้นความสำคัญของน้ำต่อการดำรงชีวิตของสรรพสิ่งที่อาศัยอยู่บนโลกนี้ หนูจึงวาดรูปตาของกรมทรัพยากรน้ำนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้กำลังใจกับน้องๆอีกสักหนึ่งรอบนะครับ
วันนี้ เรียนผู้ว่าก็คือจะมีอนุรักษ์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ climate change แต่ตอนนี้กำลังบูม
บูธของสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 9 สาขาปราจีนบุรีนะคะตอนนี้เป็นพันไม้จากสถานีเพาะชำซึ่งสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 9อะค่ะมีสถานีเพาะชำ
จะเอาต้นสักหน้าไม้สักไปแจกให้คน
นี้สวัสดีครับ
นั่นแสดงว่าถ้าตอนของเกมนี้ เราจะเป็นไอเดียว่าถ้ามาที่เราเนี่ย